พัทยานะคะรวมไปถึงท่านจำรูญวิศวชัยพันธ์ค่ะนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมไปถึงนะคะตัวแทนนายกเมืองพัทยาค่ะคุณเอกสิทธิ์งามพิเชษนั่นเองนะคะเลขาประธานเมืองพัทยาค่ะจ่ายเงินไปแล้วนะคะอันนี้เราก็จ่ายเงินในส่วนของส่วนลดคืนให้กับคุณไปอีกด้วยเรียกว่างานนี้นะคะพิเศษมากๆเลยสำหรับนะคะใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะไปท่องเที่ยวเมืองพัทยาการจัดงานครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่ทำให้นะคะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็สร้างความแรงบันดาลใจให้เกิดประโยชน์นะคะทั้งผู้ท่องเที่ยวเองนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการอีกด้วยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะที่วางแผนนะคะจะไปเที่ยวที่เมืองพัทยาในภาคฤดูร้อนกันในครั้งนี้ด้วย และในโอกาสนี้นะคะดิฉันนะคะต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะท่านนิติคงครุนะคะผู้อำนวยการทททสำนักงานพัทยาและท่านจำรูญวิศวชัยพันธ์นะคะนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมไปถึงนะคะตัวแทนนายกเมืองพัทยาด้วยคุณเอกสิทธิ์งามพิเชษร่วมกันนะคะตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะร่วมถ่ายภาพนะคะเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้ด้วยรวมถึงผู้ประกอบการทุกๆท่านเลยนะคะสามารถเข้ามาร่วมเป็นส่วน เย้ โอ้โห ท่านผู้อำนวยการทททสำนักงานพัทยานี่วีดบึ้มนะคะพอๆกับน้องๆเชียร์ลีดเดอร์จากม.กรุงเทพเลยและตอนนี้นะคะก็เป็นการเปิดงาน
We are the champions.
Voucher ไปเที่ยวได้เลย
และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าทุกบูธเนี่ยมีฟรีหมด
มีทุกบูธนะฮะมีทุกบูธนะฮะ
จับแจกฟรีทุกวันด้วย
ในกล่องที่อยู่หน้าบูธทุกแห่ง ผมตรวจหมดแล้ว
นี่กล่องนี้เลย มีอยู่ทุกบูธเลยค่ะ
อ่ะนี่นี่ ทุกบูธ
ค่ะ
มีฉลากว่าทริปนี้ฟรี ถ้าจับแล้วจับแล้วเอาออกไปเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าฟรีแล้วจับใส่เดี๋ยวโรงแรมจะขาดทุนมากกว่าเดิม แค่นี้ก็ขาดทุนกันทนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้กรุงเทพอาจจะรถติดหน่อยนะฮะ บรรยากาศค่อนข้างเอ่ออึมครึมนิดๆ ไปเที่ยวพัทยาดีกว่า
มีใกล้ๆด้วย
ห้องพักก็มีเยอะ แหล่งท่องเที่ยวมีมากมายนะฮะ แล้วตอนนี้ราคาเป็นใจกับคนไทยมากๆครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้
ของ ตัวแทนนะคะ นายกสมาคม นะคะ และท่านผู้ประกอบการนะคะ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลย กิจกรรมของเราวันนี้ยังไม่หมดนะคะถึงงาน Amazing น้องบอกกรุงเทพมาท่านค่ะรบกวนยืนด้านตรงกลางเลยค่ะ ระหว่างคุณนุ้ยกับคุณโอนี่ เรามีขั้นกลางแล้ว ท่านขา ท่านขา ท่านเป็นผู้สนับสนุนแล้ว ท่านโชว์โลโก้ของท่านนิดนึง ในนี้มีอะไรบ้างคะท่านขา ในกล่องนะคะ เราไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะคะ ถ่าย เอ่อ ถ่ายภาพนะคะ พร้อมเพรียงกันเลย ระหว่างนี้นะคะ ก็สามารถเยี่ยมชมบูธต่างๆได้นะคะ ผู้สนับสนุนของเรานะคะ วันนี้อย่างที่บอกไปงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งเมืองพัทยาค่ะ ททท.สำนักงานพัทยา สมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกค่ะ ชมรมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรี บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และผู้ประกอบการทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ งานนี้มีจับคูปองนะคะ คุณเป็นผู้จับเองด้วย จับกันตลอดทั้งวัน จับคูปองนะคะ ซื้อแพ็กเกจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเที่ยว หรือว่าห้องพักนะคะ ได้ลุ้นแน่นอนกับทริปนี้ฟรีหรือจ่ายนะคะ บอกแล้วว่ามีทุกบูธ แจกทุกวัน แจกกันไม่อั้นเลยนะคะ เพื่อเป็นการนะคะสนับสนุนนะคะ ให้ท่องเที่ยวเมืองพัทยาเดินทางสะดวกนะคะ ไปใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ อย่างสวนเสือศรีราชา ขับรถไปแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ และอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมาร่วมสัมภาษณ์กันนะคะในส่วนของดารานักแสดงนะคะนั่นก็คือคุณโออนุชิตและก็คุณนุ้ยเกษรินนั่นเองนะคะเราจะมาสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันนั้นนะคะต้องอดใจแล้วก็รอฟัง